สวัสดีครับเพื่อนๆครับเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทานะครับ เครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้านะครับ นี่ครับนะ ไร่หยาดน้ำฟ้านี่ครับ ตัวนี้ ไฟขึ้น แต่ ไม่มีไฟออกนะครับเปิดไฟครับ นะครับนิ่งเลยครับไฟขึ้นอยู่นะ เรามาดูกัน ไฟมันขึ้นอยู่นี่นะแต่ไม่ทำงานครับ ก็คงจะต้องไปเปิดดูนะนี่ ไฟมันขึ้นอยู่ ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวแกะดูนะครับ ในนะครับ เป็นแบบนี้ ไฟติดขึ้นมาแต่ว่า ไม่ทำงานนะครับ ก็ต้องมาดูตรงนี้ด้วยนะตรงปรับความเร็วเขาเนี่ยเนาะ เดี๋ยว ต้องลองละ เอาอะไรมาจิ้มจิ้ม ดูตรงนี้หน่อยนะครับ เพราะว่าถ้ามีไฟขึ้นมาแล้วเนี่ยก็แสดงว่า หม้อแปลงที่มันเสื่อมเงือบซับงาบอยู่นี่มันทำงานได้แล้วนะเนี่ย ดูนะครับนะ เหมือนดังตรึดตรึดเลยนะฟังด้วยนะ มันก็ไม่ได้ยินแหละ มันแทบอยู่นะเมื่อกี้นี่โอ๊ยแทบแล้วแทบแล้วเอามาเขี่ยๆแถวนี้แทบเลย โอ้ยจริงๆด้วยนะครับ ไอ้นี่แหละมันพังตัวปรับความเร็วเขาเนี่ย ปิดไฟก่อนนะครับ ตัวปรับความเร็วเขาเนี่ยนะครับ เป็น VR เนี่ยครับ พังแล้ว นี่นะนี่นะนี่นะ นะครับถ้ามีไฟเข้าอยู่นะครับ ก็ดูตรงนี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมก็คงจะต้องเอาออกมาก่อนนะครับนะ นี่นะครับตัวปรับความเร็วเขาเนี่ยนะ แบบ B นะครับแบบ B ความต้านทาน1เมกนะครับ B1M นะครับนะ ต้านทาน1เมกนะครับ เป็น VR ปรับความเร็วนะครับตัวนี้ ก็ทำงานได้นะถ้าปรับเต็มแต่ช้าอยู่ VR ตัวนี้มันเข้าสนิม ถ้าปรับเต็มแล้วเนี่ยตัวนี้กับขานี่มันจะต่อถึงกันนะมันจะเร็วมาก นี่นะครับ เห็นไหมดับแล้ว อุ้ย เอาก็นี่แหละครับเปลี่ยน VR นะถ้าเป็นอาการแบบนี้นะครับ เปลี่ยน VR ตัวนี้นะครับ1เมกเนี่ยนะครับนะ เปลี่ยนตัวนี้ก็หายนะครับอาการนี้ เพราะว่าตัวปรับความเร็วมันน่าจะขาดนะ เดี๋ยววัดให้ดูเดี๋ยววัดให้ดูเอามิเตอร์นะครับมาลองวัดดูนะครับ ถ้าตัวนี้ขาดก็ อย่างที่เป็นนะครับ แต่ว่าบางทีปรับไปเนี่ยมันทำงานได้เนี่ยก็อย่างนี้แหละนะครับ บางทีหาซื้อไม่ได้เพื่อนต่อตรงเลยมันก็จะเร็วสุดนะครับการทำงานของเขานะครับ ก็จะเงียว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 มันเร็วมากนะครับนะมันเงียวเงียวเร็วมากนะ ถ้ามันเร็วมากก็ทีก็เปลืองแบตบ้างอะไรบ้าง ทรานซิสเตอร์ทำงานหนักบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วแต่เลยเนี่ย วัดขา1กับขา3นะเพื่อน ยังไง1เมก ถ้าวัดขา2กับขา กับ1กับ2เห็นไหม หายเลยไม่เห็นเลยนี่ครับนะ เนี่ยขา1กับขา1กับขา3แล้วทีนี้ขา2กับขา3ก็หายเลยนะครับมันขาดนะครับมันขาด ก็เปลี่ยนตัวนี้ก็หายนั่นเพื่อนนะ เนี่ย VR เวลาไปซื้อก็เอาตัวอย่างไปเนี่ยเขาก็จะมาดูตรงนี้เขาก็จะมาดู โอ้1เมกเหรออะไรเงี้ยนะเนี่ยทางร้านขายเขาจะ แบบ B ค่าความต้านทาน1เมก นะครับ1เมก 1M นะครับ นี่มันเป็นสนิมอยู่เลยเนี่ย โอ้ย นี่ก็ได้เนาะเดี๋ยว นี่ นะครับเป็นสนิมที่ขากัน ข้างในก็คงจะพังแล้วล่ะนะครับมันก็เหมือนวอลลุ่มเครื่องเสียงเรานั่นแหละนะครับ พอใช้งานไปมันก็มีปัญหา เนี่ยครับ นี่นะค่าความต้านทาน1เมกะโอห์มนะครับถอดตัวอย่างไปถ้าไม่ถอดตัวอย่างไปก็ถ่ายรูปไปถ้าไม่ถ่ายรูปไปก็ไปบอกเขาว่า ถ้าบอก VR 1เมกก็อาจจะได้เกือกมาแล้วก็อาจจะบอกเขาว่า วอลลุ่ม1เมก แบบ B นะครับ ถ้าเราบอกว่า VR จริงๆแล้วมันเป็น VR ใน variable resistor นะครับถ้าบอก VR มันจะได้เกือกม้าเนี่ยความเข้าใจนะครับเราจะได้ตัวเล็กๆเป็น VR แบบเกือกม้ามา ถ้าเราบอกว่า VR แต่ถ้าเกิดว่า volume ปุ๊บเขาจะเข้าใจว่าไอ้ volume มันเป็นรูปทรงแบบนี้เลย นี่มันเป็นความเข้าใจกันแต่ในวงจรนะท่านเพื่อนไปไล่ดูวงจรเขานะครับ ตัวนี้มันจะมี ตัวนี้เขาจะเขียนเป็นสัญลักษณ์ของ VR ไว้นะครับ ข้างในวงจรนั้นเพื่อนเขาเรียกว่า VR ตัวนี้เป็น VR 1 เมก นะถ้าไปซื้อให้บอกว่าวอลลุ่ม1เมก เขาจะถามว่าแกนสั้นแกนยาวอันนี้มันแกนค่อนข้างจะกลางๆนะเนี่ย จะสั้นถ้าเป็นแกนสั้น มันจะสั้นประมาณนี้นะครับนี่จากนี้มานี่ นี่ถ้าแกนยาวมากก็จะยาวจากนี้มานี่อันนี้มันแกนกระเทยนะแกนกลางนะ งั้นก็มีด้วยเนี่ย นะครับนะตัวนี้นะครับเพื่อน สำหรับ ตัวนี้นะสำหรับ รูปร่างหน้าตาวงจรก็เป็นแบบนี้ นี่ไหมเห็นไหม ตัวนี้ C นี่น่าจะเปลี่ยนไปแล้ว นะครับ ทรานซิสเตอร์ TP41 นะครับตัวนี้ ตัวนี้ นี่นะครับเบอร์นี้นะ เผื่อของเพื่อนๆมันเบอร์มันหายมันลบมันเลือนไปเผื่อมันแตกอะไรพวกนั้น โอ้ยไม่ค่อยชัดไปเอาใหม่นะครับ นี่ครับ JCT 812 นะครับ A นะครับนี่ตัวนี้นะ อุปกรณ์ภายในเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนถามว่าหม้อแปลง เอาอะไรมาแทนได้บ้าง ผมก็ว่ามันเป็นหม้อแปลงเฉพาะนะครับตัวนี้ อาจจะหาหม้อแปลงอย่างอื่นมาแทนก็คงจะยากอยู่นะครับ แต่ในกรณีของผมถ้าหม้อแปลงมันพังเนี่ยผมแกะลวดเขาออกมาแล้วพันใหม่นะเพื่อน พันขึ้นมาใหม่ ก็จำนวนรอบเท่าเดิมการพันเหมือนเดิมนั่นแหละครับ แล้วก็ขนาดลวดก็เท่าเดิมผมก็พันใหม่นะ ส่วนมากจะมีปัญหาที่ขดนี้นะครับ ขดนี้นะ แล้วก็การเสียส่วนมากก็จะเป็นใช้งานยาวนานนะครับ ยาวนานมากทรานซิสเตอร์เกิดการช็อตนะครับ ลวดไหม้หรือว่าลวดไหม้ก่อนแล้วส่งผลให้ทรานซิสเตอร์ช็อตนี่ก็เป็นไปได้หมดนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะถ้าหม้อแปลงมันละลายนะครับ แต่ในกรณีเครื่องนี้ ถ้ามีไฟขึ้นมาในส่วนนี้ นะครับ ก็เข้าใจได้เลยว่า วงจรนี้ทำงานนะครับวงจรอินเวอร์เตอร์เขาเนี่ยนะครับทำงานนะครับ ถ้าวงจรนี้ทำงานแล้วมันถึงจะมีไฟออกมาในส่วนนี้เนี่ย ไฟตาแมวเขานะครับนั่นเพื่อนครับ ก็ในส่วนนี้นะครับผมจะเปลี่ยนตัวนี้ก็จบนะครับนะง่ายมากนะครับ นี่ง่ายมาก VR แบบ volume นี่แหละ1 เมกนะครับเปลี่ยนนะครับก็น่าจะใช้ได้ ใช้งานได้นะครับ ในส่วนนี้ช่างวิทย์เรื่องทางดำเนินการนะครับ เปลี่ยนในส่วนของตัวปรับความเร็วนะครับ เป็น VR แบบ volume นะครับ 1 เมกะโอห์มนะครับ ไป 1 ตัวนะครับ ใช้งานได้ นะครับ เพื่อนถามนะครับว่าจะเอาไปใช้ในส่วนของการน็อกปลาได้ไหม ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ ก็เพราะว่าในส่วนของไฟกระโดดนี้นะครับโวลต์สูงแอมป์ต่ำนะครับ พอไปถึงผิวน้ำนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ถ้าเป็นผิวน้ำมันก็จะโดดใส่ผิวน้ำแค่นั้นเองนะครับ จะไม่ลงไปหาตัวปลานะครับ แล้วก็นะครับ FC ที่ฝากคำถามไว้นะครับ ว่าจะสามารถเอาไป ทำเป็นเครื่องกระตุ้นเซ็กได้ไหม ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมยังไม่เคยทำนะยังไม่เคยทดสอบนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ลองด้วยตนเองนะครับ เป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าใช้เวลาถ่ายจากไป สวัสดีครับ